ก็ขอดปม หรือใครที่ขอดปมไม่ได้นะคะ สังเกตแบบนี้เนาะ ปลายด้ายจะอยู่ด้านล่าง แล้วก็ส่วน ส่วนนี้จะอยู่ด้านบน อ่า ปลายด้ายอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็มัดเลย อ่า มัดเลย เสร็จแล้วมันก็จะเหลือตรงส่วนที่เราไม่ได้ใช้ เราตัดด้านล่าง ให้เหลือประมาณเนี่ยค่ะ เท่านี้ก็พอ ต่อไปเป็นแบบกากบาทนะคะ เป็นแบบกากบาทเนาะ ในตำแหน่งนี้เนาะ อ่า วางอยู่ด้านนอก ให้เกิดความสวยงามนะ หรือว่าจะสังเกตก็ได้อะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้น จากนั้นเราจะใช้เข็มแทงเข้าไปเลย อ่า ตัวนี้แหละจะเป็นกากบาทนะคะ กากบาทหรือเครื่องหมายบวกเนาะ เพราะฉะนั้นเราจะหันกระดุมนะคะ เป็นแนวนี้ อืม ก็จะเป็นหนึ่ง นี่ค่ะ อ่ะ หมุนให้เราถนัดนะ หนึ่ง อ่า รอบที่สอง กลับเข้ามาดู สาม อ่า เป็นรอบที่สี่นะคะ เราต้องระวังนะคะ ด้ายตรงข้างหลังว่ามันอาจจะดึงไม่เท่ากันนะ อ่ะ เราก็ค่อยๆดึงแบบนี้ เพื่อปรับตำแหน่งได้นะคะ จากนั้น อ่า รูต่อไปจะเป็นรูนี้นะคะ อ่า นี่เลย อืม นะ หนึ่ง สอง รูที่สอง ต่อไปก็จะเป็นรอบที่สอง รอบที่สาม แล้วก็รอบที่เห็นไหม ถ้าเราไม่ ไม่ระวังตรงข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือดึงออกมาก่อน ดึงออกมาก่อน อย่าเพิ่งตกใจ ดึงออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ดึงออกมาเลยแบบนี้ อ่ะ เป็นรอบที่สี่เนาะ เป็นรอบที่สี่นะคะ อ่ะ แล้วก็เหมือนเดิมทำขา กระดุมนะ ต่อจากด้านหลัง แล้วก็ให้ทะลุมาอยู่ที่ด้านฐานของ กระดุมนะคะ ใกล้ๆกับตำแหน่งที่เป็นรูที่เราปักขึ้นมา จากนั้น หมุนรอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่รอบนะคะ แล้วก็ ล็อกปม ทำไม แบบนี้นะคะ กดไว้ สอง รอบที่สอง นะคะ ปักลง ตัดค่ะ
ค่ะ นี่คือผลงานนะคะ กระดุมเม็ดที่หนึ่ง เม็ดที่สอง เม็ดที่สาม จากนั้นให้นักเรียน นำเข็มหมุด ที่ปักด้านหลังออกนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเอาไปติดกับ ใบงานนะคะ ให้นักเรียน เย็บ กระดุม ทั้งสามเม็ดตามแบบนะคะ ในผ้าแผ่นที่สองที่คุณครูเตรียมไว้ให้ค่ะ